สวัสดีค่ะในวิดีโอนี้นะคะเราจะมาแกะกล่องกล่องเดียวนะคะ Beauty Box นะคะคือของ Vanity Trove นะคะที่เป็น Edition February นะคะสำหรับเดือนกุมภาพันธ์นั่นเองนะคะ Forever Love เลยนะคะที่ต้องมาแกะกันแยกของเดือนนี้เนี่ยก็เป็นเพราะว่าเขามีไม้ตายเด็ดอยู่ในนี้นะคะที่ทำให้พิมไม่สามารถจะผ่านเข้าไปเฉยๆได้นะคะเพราะฉะนั้นเราต้องมาแกะแยกเลยทีเดียวค่ะเอาละค่ะติดตามชมได้เลยค่ะว่าในกล่องของเดือนนี้นะคะเขามีอะไรมาบ้างที่มันเด็ดๆค่ะเปิดกล่องมาแล้วนะคะแน่นอนเนื่องจากว่าเดือนนี้เป็นเดือนแห่งความรักนะคะเขาก็แบบใช้กระดาษสีชมพูเลยนะคะเปิดออกมาเห็นของมากมายนะคะมาดูกันไล่ไปทีละอย่างเลยนะคะว่ามีอะไรบ้างนะเอาชิ้นแรกเลยนะคะว้าวของหล่น <laughs> ที่วางอยู่ข้างหน้าสุดก่อนเลยนะคะแล้วบังเอิญว่าอยู่เป็นชิ้นแรกที่อยู่ในใบบอกผลิตภัณฑ์ด้วยนะคะอู้น่าสนใจมากนะคะอันนี้ของ Swenson นะคะเป็นของ Swenson นี่หน้าตาที่เขาเป็น แพ็กเกจที่ส่งมาให้เป็นแบบนี้นะคะแล้วด้านในจะเป็นขวด ของคล้ายๆเซรั่ม liquid อะไรสักอย่างนะคะชื่อ Bio Rubin Liquid นะคะขนาด ห้ามิลลิลิตร เขาระบุว่า ห้ามิลลิลิตร หนึ่งพันแปดร้อย บาท พิมก็เข้าใจว่าขนาดนี้มันก็คือ ห้ามิลลิลิตร แล้วนะคะถ้าเกิดว่าเข้าใจไม่ผิดคืออันนี้เนี่ยคือ หนึ่งพันแปดร้อย บาทแล้วนะคะขออ่านคุณสมบัติให้ฟังนิดนึงเถอะเพราะว่ามันดูน่าสนใจมากพิมไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนนะคะเขาบอกว่าปัญหาเส้นผมและหนังศีรษะเป็นปัญหาที่แก้ไขได้นะคะใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้เนี่ยจะช่วยลดและบรรเทาอาการระคายเคืองของหนังศีรษะที่เกิดจากการอักเสบหรือการแพ้อีกทั้งยังช่วยลดการหลุดร่วงของเส้นผมนะคะซึ่งเป็นสิ่งที่พิมต้องการมากๆเขาบอกว่าให้นวดเจ้าตัวนี้นะคะเข้าไปที่หนังศีรษะ หลังจากที่สระและเช็ดให้หมาดๆแล้วนะคะแต่ว่านอกเหนือไปจากไอ้เจ้าตัวนี้นะคะสิ่งที่พิมสนใจมากๆก็คือตรงนี้ต่างหากค่ะตรงนี้เนี่ยเขาบอกไว้ว่าให้สามารถไปทดลองทำดีท็อกซ์หนังศีรษะนะคะหนึ่งสัปดาห์พิมไม่เข้าใจเหมือนกันว่ารายละเอียดเขาหมายความว่าไงเดี๋ยวต้องลองโทรไปนะคะเพราะให้เบอร์โทรไว้ด้วยซึ่งดีมากๆเลยอ่ะเพราะว่าสามารถใช้ได้จนถึงวันที่สามสิบเมษายนคือไม่ใช่แบบโอ้โหส่งมาให้สำหรับเดือนกุมภาก็ต้องตาลีตาเหลือกรีบไปทำเดือนกุมภานะคะอันนี้เรียกว่า generous มากๆนะคะใจดีมากให้ไปทำได้จนถึงนู่นเลยนะคะเดือน เมษายนนะคะสามสิบเมษายนนะคะนี่คือชิ้นแรกนะคะสำหรับชิ้นที่สองพิมพ์ไหนดูซินะคะ อันที่สองนะคะไล่ตามมาเลยอันนี้จะเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องเคยเห็นแล้วแน่ๆนะคะคุณคีโอพัตรานะคะ Egyptian Magic นะคะให้มาเป็นแบบ sample แบบนี้นะคะเป็นทั้งหมด สามซองนะคะซองละสามมิลลิลิตร นี้พิมเคยเปิดหลายครั้งแล้วนะคะก็แน่นอนนะคะคนคนคงจะทราบกันดีคือครีมเขาเรียกว่าหัวจรดเท้านะคะเอามาหมักผมเอามาทาหน้าทาศอกทาเข่าทาตะตุ่มจมูกลงจมูกเล็บทาปากอะไรได้หมดนะคะถ้าเกิดว่าแห้งกร้านด้านตรงไหนนะคะปะมันลงไปนะคะช่วยคุณได้ให้มาหมดสามซองนะคะสำหรับอันถัดมานะคะอุ้ยใหญ่มากแล้วขอบอกว่าอันนี้เนี่ยพิมเองได้เคยทำรีวิวเอาไว้แล้วด้วยเช่นกันนะคะสำหรับผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะอันนี้คือ Kuron Bright Gentle Brightening Cleansing Mousse นะคะ อันนี้เนี่ยก็คือได้มา เขาบอกถ้าเกิดว่าซื้อทั้งเซ็ตก็คือมีทั้งเจ้าตัวนี้แล้วก็ตัวแปรงของเขาด้วยนะคะ มันก็จะประมาณพันแปดพันหกร้อยแปดสิบ บาท แต่ว่าอันนี้คือได้มาเฉพาะนี้เข้าใจว่าอันนี้อันเดียวเนี่ยก็ สี่ร้อย สามสี่ร้อย บาทแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณยังไม่เคยทราบนะพิมจะรีวิวให้ฟังคร่าวๆอีกอันนึงครั้งนึงแล้วกันนะคะ เจ้าตัวนี้มันดีตรงที่เขา research ในฝรั่งเศสนะคะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยไม่ผสมแอลกอฮอล์ไม่ผสมสาร เอส แอล เอส ไม่ผสมน้ำหอม ไม่ผสมพาราเบนหรือสารกันเสีย แล้วก็ไม่มีสารเคมีทั้งหลายที่เขาเรียกว่าอะไรไม่ดีต่อผิวหนังเราด้วยนะคะ และที่สำคัญสุดๆนะคะ ตอนนี้เนี่ยก็คือว่าผลิตภัณฑ์ของเขาอันนี้นะคะ ผสมเออไม่ใช่ผสมผ่านนะคะ จี เอ็ม พี นะคะคือโรงงานที่เขาใช้ในการผลิตเนี่ยผ่าน จี เอ็ม พี เห็นไหมเครื่องหมายกลมๆที่อยู่บนเหนือเล็บพิมพ์เนี่ยนะคะ จี เอ็ม พี คือ Good Manufacturing Practice นะคะ เพราะนั้นเนี่ยผลิตภัณฑ์ต่างๆเหล่านี้นะคะ คือเรียกว่าปลอดภัยมากๆสำหรับผิวนะคะ แล้วก็นุ่มมากใช้ได้ แล้วก็พอปั๊มออกมามันเป็นโฟมเลยนะคะ ไม่ต้องมาแบบตายละปั๊มออกมาแล้วต้องมานั่ง <laughs> ปั่นไม่ต้องปั่นมากมายนะคะก็สามารถใช้ได้เลยสำหรับชิ้นถัดมานะคะ ชิ้นถัดมาของพิมพ์จะเป็นวิชี่นะคะวิชี่หลายๆคนต้องรู้จักแน่นอนอยู่แล้วนะคะ เป็นแบรนด์ที่อยู่ในขายขายในร้านขายยานะคะ ให้มาทั้งหมด สอง ชิ้นนะคะ ชิ้นหนึ่งจะเป็น day ชิ้นหนึ่งจะเป็น night นะคะ ขนาดบรรจุแต่ละชิ้นเนี่ยคือ สามมิลลิลิตร ด้วยกันนะคะ เป็น Lift Active Derm Source Day แล้วก็ Lift Active Derm Source Night นะคะ ขนาดบรรจุ ห้าสิบมิลลิลิตร เนี่ยจะ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะคะ เขาบอกเป็นครีมที่ช่วยลดเลือนริ้วรอยคืนความอ่อนเยาว์สู่ผิวนะคะ ด้วยวิตามินซีบริสุทธิ์นะคะ สองชนิด คือวิตามิน ซี จี และ ซี พี นะคะ ซึ่งพิมก็ไม่แน่ใจว่า ซี จี และ ซี พี คืออะไรเหมือนกันพิมใช้วิธี ถ้าทาไปแล้วมัน work ก็คือมัน work นะคะ ซึ่งได้มาสองหลอดโอเคเลยนะคะ ขนาดกำลังดี สามมิลลิลิตร ใช้แล้วเดี๋ยวก็ ไปทริปหนึ่งทริปหมดพอดีนะคะ ไม่ต้องแบบพกกลับไปกลับมานะคะสำหรับชิ้นถัดมานะคะ อันนี้เนี่ยตอนเปิดมาตอนแรกอ๋ออะไรอะคิดว่าของกินนะคะหน้าตาขวดจะเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้คือ Earth นะคะ เป็น Body Love นะอันนี้คือเขาจะบอกไว้แต่ละอันก็มี Hair Love Facial Love Body Love อะไรแบบนี้ทั้งหลายนะคะ อันนี้จะอยู่ในกลุ่ม Body Love นะคะ เป็นของแบรนด์ Earth นะคะ Cabernet Sauvignon นะคะ Bath Gel นะคะอุ้ยตายแล้วตอนแรกเห็นแล้วคิดว่าแบบเป็นแบบให้แยม คิดว่าให้แยมองุ่นอะไรอย่างนี้มานะคะเปล่าเป็น bath gel นะคะ แต่ว่าเป็นกลิ่นไวน์แดง ไม่แน่ใจว่าอาบเสร็จออกมาจะเซล้มหลับบนเตียงเลยหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวต้องเอาไปลองสักหน่อยขนาดน่ารักมากเลยค่ะ สามสิบมิลลิลิตร แล้วคือขวดมันน่ารักอ่ะ คือทำแล้วแบบนะเหมือนของกินนะคะ ประทับใจมาถึงสิ่งสุดท้ายนะคะ ซึ่งเป็นสาเหตุที่ทำให้ต้อง แกะกล่อง ของ Vanity Trove แยกในเดือนกุมภาพันธ์เลยนะคะ จะยกขึ้นมาให้เห็นในในหน้าจอแล้วนะคะ ปิ้งอันนี้ค่ะเป็นแปรงนะคะของ อี คิว นะคะ ซึ่งเขาบอกมานะคะว่า เจ้าแปรงอันนี้เนี่ยนะคะเขาชื่อ Chic Blending Brush นะคะ ราคา เจ็ดร้อย บาท เดี๋ยวแกะเลยดีกว่านะคะ จะได้ไม่รู้สึกว่าทำไมป้ามาโชยเฉยทำไมแกะมาเลยนะคะ พิมเองก็ไม่เคยมีแปรงไฮโซแบรนด์อะไรแบบนี้นะคะ ก็เลยตื่นเต้นเช่นกันนะคะ หน้าตาแปรงเป็นแบบนี้นะคะ คือมีพลาสติกคลุมมาให้ไว้ตอนแรกแบบนี้ แล้วก็ดูสิ โอ้ขนแปรงนะคะ นุ่มเลยนะคะ ขนแปรงของเขานะคะทำมาจากแพะขนแพะรัสเซียนะคะ ซึ่งพิมเองยังไม่เคยไปรัสเซีย แต่ถ้าเกิดได้จับขนแปรงนี้ก็รู้สึกเหมือนได้ไปรัสเซียแล้วด้วยเลยค่ะ ส่วนตัวด้ามไม้นี้นะคะทำมาจากไม้ ebony ที่มาจากแอฟริกาใต้นะคะ อยากจะให้ดูตรงช่วงคอของเขานิดนึงนะคะเขาจะมีเขียนไว้ชัดเจนว่าจีคออีคิวนะจ๊ะ แล้วก็ผลิตด้วยมือนะคะ handcrafted นะคะ น่ารักมากๆเลยนะคะ แปรงอันนี้เนี่ยต้องขอบอกก่อนว่าไม่ได้แบบมาธรรมดานะคะ แต่ว่าได้ข่าวกระซิบมาว่าเป็นแปรงที่กูรูที่อยู่บนโลกไซเบอร์ของเราเนี่ยนะคะที่เป็นชาวต่างชาติเขาเป็นคนดีไซน์ไว้นะคะ เดี๋ยวอาจจะต้องติดตามชมกันต่อไปนะคะ ว่าเขาจะออกมาเปิดตัวเจ้าแปรงตัวนี้ของเขาเมื่อไหร่กันค่ะเอาละค่ะสำหรับกล่องนี้นะคะของ Vanity Trove ในเดือนกุมภาพันธ์นะคะ ก็ผ่านไปแล้วครบทุกชิ้นนะคะของพิมพ์นะคะ สิ่งที่พิมพ์ไม่ได้ได้นะคะที่มี list อยู่ในใบนี้นะคะ ก็คือจะเป็น facial mask นะคะ crystal mask ของ Kuron นะคะ แล้วก็ อี คิว ที่เป็น sunscreen อันนึง แล้วก็อีกอันนึงเป็น nude gel sunscreen นะคะ คือสองอันนี้นี่นะคะคือสิ่งที่พิมพ์ไม่ได้ได้มานะคะ คุณอาจจะได้อยู่ในกล่องคุณนะคะ คือเจ้า อี คิว สองอันนี้ แล้วก็อันนี้นะคะที่เป็นมาสของ Kuron นะคะ แน่นอนสำหรับเดือนหน้าพิมพ์อินนี้เป็นอีกหนึ่งอย่างนะคะ ที่พิมพ์ชอบทาง Vanity Trove ก็คือว่าพอเขาให้อันนี้มาแล้วเขาจะบอกไว้ด้วยนะ เป็นการยั่วน้ำลายนะคะ ว่าสำหรับเดือนหน้าจะมีอะไรกันนะคะ เดือนหน้าจะเป็น True Magical Shine นะคะหลงไหลทุกสัมผัสความสวยและความเนียนใสของผิวหน้านะคะ ซึ่งแน่นอนใครไม่อยากได้ผิวหน้าเนียนใสนะคะ เอาละค่ะสำหรับวิดีโอนี้นะคะ จบลงเท่านี้นะคะ ยังไงก็ติดตามชมวิดีโอแกะกล่องของพิมพ์นะคะ ในเดือนถัดๆไปค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากที่ติดตามชมกันจนจบค่ะ สวัสดีค่ะ